หลังจากที่เมื่อวานเพชรออกไปทานกาแฟบนสวนดาดฟ้า ใจกลางเมืองจาการ์ตานะคะเพื่อนๆ ที่ได้ทานพิซซ่าไปด้วย ทานไม่หมดนะคะ ทานไปสี่ชิ้นแล้วก็นำกลับมาบ้านด้วยสี่ชิ้นค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศของร้านดีมากค่ะ วันที่สองแล้วค่ะที่ฝรั่งไม่อยู่เพชรได้ออกมาทำเล็บเปลี่ยนสีสักหน่อยค่ะ อันนี้คือสีเดิมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เสร็จแล้วก็มาหาข้าวเที่ยงทานค่ะที่ร้านนี้ ชื่อร้านว่าดิ่มซำนะคะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายด้วยค่ะเพื่อน มีเบียร์ไม่เคยมานั่งทานเบียร์ร้านนี้นะคะ เป็นครั้งแรกผ่านหลายรอบแล้วค่ะวันนี้มานั่งก็รู้สึกดีนะคะ บรรยากาศดี เดี๋ยววันหน้าหายป่วยแล้ว หายไอ หายน้ำมูกไหล หายปวดหัว คงต้องมาชิมเบียร์ร้านนี้สักหน่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพชรสั่งอาหารนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวฮ่องกงสไตล์ค่ะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยดีอยากทานอะไรโล่งๆ น้ำๆเพชรก็สั่งชามะนาวค่ะ หรือน้ำมะนาวสดอะไรเนี่ยแหละค่ะ มาทานด้วย อร่อยค่ะ สดชื่น ทำให้รู้สึก สดชื่นกลับมาอีกรอบนึงค่ะเพื่อนๆอยู่ก็รู้สึกปวดหัวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ปวดแบบสามารถทนได้ค่ะ ไม่รู้เป็นยังไง ทานข้าวเสร็จเพชรก็อัดยาไปค่ะ สองเม็ด หันไปมอง อ้าว คอนโดที่เพชรพักอยู่ตรงข้างหลังเพชรนี่เองค่ะ ว่านั่งตรงนี้มองเห็นที่พักเราด้วยอาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดสไตล์ฮ่องกง ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ รสชาติกำลังดีนะคะ มีไก่เหมือนจะได้มาครึ่งตัวเลยค่ะเพื่อนๆ เกี๊ยวอันนี้อร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่ม สรุปรสชาติกำลังดีค่ะ ต้องกลับมากินอีกแน่นอน ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ทานจนหมดค่ะเพื่อนๆ ทั้งหมดนี่รวมค่าน้ำนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน รูเปียค่ะ เล็บสีใหม่ สีเดิมเลย สีชมพูค่ะ ทานเรียบร้อยกลับบ้านดีกว่า ทานยาสองเม็ดแล้วก็นอนสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเพชรจนจบคลิป ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Decorate.